ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ
แล้วเอากินไปก่อนนะตอนนึงน่ะ
ค่ะวันนี้เป็นของเข้าใหม่ค่ะ หลุดจำนำนั่นแหละของเข้าใหม่จะมี2ราคาค่ะผ้าพวกหลุดจำนำนะคะ ค่ะมันจะมีเกรดค่ะ1,600กับ1,700ค่ะ อันนี้1,700นะคะ
กินนะ
ค่ะ1,700ค่ะ มันเป็นลายค่ะ คล้ายๆลายหมี่โฮนนั่นแหละค่ะ แต่มันก็ค่ะเป็นโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ
แม่นี่นะ
ค่ะ 1,700 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ ลายคล้ายๆลายหมี่โฮนนี่แหละค่ะ เป็นโฮนประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ เป็นงานเข้าใหม่นะคะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะ บางทีคุณแม่พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ อาจจะเผลอเลอปากไปพูดแบบราคาแบบไม่ตรงค่ะ อันนี้ 1,700 บาทนะคะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ เป็นหมี่ค่ะ เป็นโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ เขาเรียกว่าลายดอกมะลินะคะ ลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีเขียวตองอ่อนค่ะ 1,700 บาทค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ หลุดจำนำเยอะเลยช่วงนี้ค่ะ อันนี้ 1,700 บาทนะคะ ค่ะ จะมี 1,600 1,700ค่ะ พวกหลุดจำนำรุ่นนี้ค่ะ ค่ะ แต่แล้วแต่มันก็ผ้าเนื้อผ้าก็ไม่แตกต่างกันค่ะ เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไม่หนาไม่บางค่ะ เท่ากันค่ะ มันจะอยู่ที่การที่ตอนไปเอาของไปจำนำแล้วก็คุยกันในเรื่องค่ะ ในเรื่องค่ะ เอาเงินจะเอาเงินต่ำเงินสูงค่ะ ค่ะ ถ้าเอาเงินสูงเขาก็บวกค่ะ เขาก็บวกเพิ่มค่ะ มันก็ได้หลุดจำนำราคาอีก จะแตกต่างกันอยู่เหมือน 1,600กับ 1,700นี่แหละค่ะ ค่ะ เพราะว่าถามทางร้านเขาแล้วค่ะ อันนี้ก็มีขอขั้นค่ะ 1,700 บาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ เป็นหมี่ขอค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ หมี่ขอนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ คุณแม่ก็ยังงงเหมือนกันค่ะ เชิงล่างมันเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเหมือนเอาหัวลงนะคะ คุณแม่ก็เข้าใจไม่เข้าใจค่ะ ค่ะลายดอกปกติมันจะตรงขึ้นแบบนี้ค่ะเหมือนนิ้วมือเรานี่ตัวนี้มันลงล่าง ค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะต้นค่ะเขาเรียกว่าดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ 1,700 บาทค่ะพุ่มค่ะ พุ่มกระเจียวค่ะสวยนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็ลายเขาเรียกว่าลายค่ะลาย ค่ะลายเต่างับค่ะ 1,700 บาทลายเต่างับนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายนางงามค่ะประยุกต์ใหม่เหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะสีเม็ดมะขามนะคะเม็ดมะขามแก่เขาเรียกว่าสีน้ำตาลค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะถ้าภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดค่ะ ค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกองานเข้าใหม่ค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะหลุดจำนำเข้าใหม่นะคะ ค่ะช่วงนี้ผ้าหลุดจำนำมากเลยค่ะ ค่ะเขาจะเรียกคุณหาคุณแม่ตลอดค่ะ
ไม่บอก มาโดนตัวเหี้ยเลย
ค่ะนี่ก็สวยค่ะนพเก้าค่ะพื้นผ้าเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทค่ะ
นี่ก็ ฮักสุกดูตรงนี้ลูกคนรวยอะสุกลูกคนรวยอะสุก
ค่ะเขาเรียกว่าลายนพเก้าค่ะ
มันตัวหามันตัวโตมันอยู่ตัวน้อย
เรียกว่าลายนพเก้านะคะก้าวหน้าก้าวหลังก้าวดีก้าวเด่นค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ นี่ก็ขอนะคะ เป็นขอขั้นค่ะ ค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ 1,700 บาท เป็นสีชมพูค่ะ ค่ะ ม่วงชมพูค่ะ ค่ะ ขอชฎานะคะ สวยนะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าขอชฎาค่ะ
ง่ายไม่เป็นอย่างนี้คือ
ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ใส่ออกบุญออกงานราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ อันนี้ขอชฎาค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ คุณแม่กลับภาพเร็วก็ขอภาพชัดนะคะ ค่ะ ขอภาพชัดกับคุณแม่ค่ะ add ไลน์ค่ะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ ให้ add ไลน์ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ลายค่ะ ลายสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ แจ่มทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนนะคะ 1,700 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นลายดอกมะเขือนะคะ พื้นผ้าเป็นสีแดงค่ะ ดอกเป็นสีส้มค่ะ ค่ะ 1,700 บาท เลิศหรูดูเด่นนะคะ ท่านไหนที่ชอบแบบสีสดๆสวยๆนะคะ ค่ะ ดอกมะเขือค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยนะคะ ดอกมะเขือค่ะ เป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อบเหมือนกันค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ 1,700 บาท เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ
ครับ เป็นพ่อคุณแม่ได้
ค่ะสนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งนะคะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะจะไปให้คุณยายคุณย่าของเราไปฝากเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่เอื้อมมือถึงจิบจับค่ะ 1,700 บาทค่ะอันนี้ก็สวยเนื้อผ้าสวยค่ะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะนี่ก็ดอกลาวดีค่ะ ขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ 1,700 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีค่ะ 1,700 บาทนะคะ
สวย มันคือว่าเป็น ซี
ค่ะนี่ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะขอก้นหอยล้อมดอกค่ะ ดอกชบาตัวนี้ค่ะเป็นสีธรรมชาติ 1,700 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายดอกกระเจียวค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะดอกกระเจียวค่ะสวยค่ะบานอยู่ตลอดนะคะดอกกระเจียวค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,700 บาทนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ราคาเกรดค่ะ คัดเกรดนะคะ 1,700 บาท เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ
ไม่มี
ค่ะ 1,700 บาท เป็นลายดอกกระเจียวค่ะ ผืนผ้าผืนนี้เป็นสีส้มนะคะ ค่ะ สีส้มเขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผืนผ้าผืนนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเหยียบเหาะนะคะ เป็นลายเหยียบเหาะในตัวนะคะ เห็นไหมคะ กล้องของคุณแม่ก็เท่ากับคุณแม่นั่นแหละ กล้องแบบเก่าแบบโบราณนั่นแหละค่ะ ค่ะ เป็นลายเหยียบหอมันเป็นลายเหยียบนะคะ เป็นลายเหยียบเหาะค่ะ มันจะเป็นเหมือนยกดอกยกขีดในตัวค่ะ ค่ะ ยกขีดนะคะ พื้นผ้ามันจะเป็นยกขีดในตัวนะคะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีส้มเขาเรียกว่าลายเหยียบเหาะค่ะ ปกติราคานี้จะไม่ได้นะคะ พวกนี้จะเหยียบเหาะนี่จะแพงค่ะ เพราะว่ามันเป็นผ้าห้าตะกอเขามาทอค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ หน้าหันห้านะคะ ค่ะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะ 1,700 บาทค่ะ เป็น ค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะ ผ้าจะเป็นลายนะคะ ลายเหมือนผ้าห้าตะกอนี่แหละค่ะ ลายเล็กๆค่ะ เป็นลายขีดนะคะ เขาเรียกว่าเหยียบเหาะค่ะ เขมรเรียกว่าเหยียบเหาะ ค่ะ สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,700 บาทค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายดอกมะเขือนะ ไอ้ดอกค่ะ
ขึ้นเองไม่ใช่ว่า
ค่ะ เป็นดอกอันนี้ค่ะ ดอกลาวดีนะคะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีดำค่ะ ดอกลาวดีค่ะ ค่ะ ใส่ออกงานขาวดำได้นะคะ พื้นผ้าเป็นสีดำค่ะ ค่ะ เป็นดอกสีส้มค่ะ ดอกสีเหลืองค่ะ เหลืองทองนะคะ ค่ะ ขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะ เป็นพื้นผ้าเป็นสีดำนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานไหนก็สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะนี่ก็ดอกแก้วค่ะ ดอกแก้วใหญ่นะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ คุณแม่พูดผิดตรงไหนขออภัยนะคะ บางทีก็ ค่ะ มันจะ error ในสมองของคุณแม่ค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ กลัวพูดผิดราคาเคยพูดผิดราคาไปลูกค้าทักเข้ามา ค่ะ คุณแม่ก็กลัวตรงนั้นแหละค่ะ ถ้าตรงไหนที่ดูคลิปแล้วมันราคา 1,700 เดียวกัน ถ้าคุณแม่พูดผิดไปแบบเผลอเลยไปก็ มันผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าก็อย่าเจาะจงแต่ราคาที่เราพูดผิดค่ะ ค่ะ ราคา 1,700 บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,700 บาทนะคะ
เอาไม่เลย
ค่ะ นี่ก็ลายนี่ก็สวยค่ะ คุณแม่ก็ อ่านไม่ออกนะคะ เพราะว่าแผนกขายกับแผนกมัดหมี่นะคะ ค่ะ สวยในตาของท่านงามในตาของท่านผืนไหนก็โทรเอาค่ะ โทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนก็โทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ
แต่ไม่ได้ช่วย แต่ไม่รู้
ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ วันนี้ขอให้ถูกซื้อหวยก็ขอให้ถูกรางวัลที่1ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านค่ะ